สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ ในช่องเพชรชาชาแนลค่ะ วันนี้นะคะก็จากหัวคลิปเลยก็คือ Travis ติดโควิดนะคะ ต้อนรับปีใหม่เลย ต้อนรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก้อยก็จะเล่าย้อนไปก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นสัปดาห์ของคริสต์มาสนะคะ เราก็วางแผนว่าเราจะไปใช้เวลากันที่บ้านคุณย่าของทราวิสค่ะ เราหยุดงานกันตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็คือเราไปบ้านย่า พอวันเสาร์เขาก็บ่นว่าเขาปวดหัว ปวดหัวจังเลย เขาว่าฉันปวดหัวจังเลย ก็ก็เลยบอกว่าโอเค ถ้างั้นคุณก็กินยานะ อาจจะเพราะว่าคุณขับรถหรือเปล่า หรือว่า หัวที่แตกอะค่ะ เพราะว่าเขาหัวแตกเมื่อวันพฤหัสจากที่ทำงาน ก็ก็เลยบอกว่าคุณพักผ่อนกินยาแล้วก็นอนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะดีขึ้น เราก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ก็คือวันอาทิตย์เขาก็เราก็ขับรถเดินทางกลับบ้านกัน เราออกจากบ้านเนี่ยประมาณ สามสี่ โมงตอนบ่ายอะค่ะ แต่ว่าวันนั้นอะเป็นวันที่หิมะตก แล้วก็เขาก็ต้องขับรถแบบแล้วทางก็คือมันขาวไปหมดเลยอะเรามองไม่เห็นทางเลย เขาก็ต้องใช้สมาธิในการขับรถแล้วก็จ้องถนนมากเลย พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยเขาก็บ่นอีกแล้วว่าเขาปวดหัว ก็เลยโอเค กินยาแล้วก็นอนพักผ่อน แล้วเขาก็บ่นอีกหน่อยอีกว่า แล้วฉันก็รู้สึกหนาวหนาวก็เลยโอเค คุณต้องกินยานะ แล้วก็นอนพักผ่อน ฉันคิดว่าคุณนะอาจจะขับรถเหนื่อยหรือเปล่า แล้วก็อากาศวันนี้ก็สโนว์ตกก็หนาวด้วย พักผ่อนกินยาแล้วเดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง แต่พอวันจันทร์มาเท่านั้นแหละค่ะ เป็นไข้ ไข้สูง แล้วก็เป็นแบบ หนาวหนาวร้อนร้อนอย่างเงี้ยค่ะ พอหนาวพอกินยา กินยาเข้าไป เหงื่อออกอย่างเงี้ย เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ หนาวหนาวร้อนร้อน chill and cold อะค่ะ แล้วก็เจ็บคอไอ คือมีอาการทุกอย่างเลย ก็ก็เลยโอเค เราอาจจะต้องเราต้องไปตรวจโควิดแล้วแหละ เพราะว่าอาการทุกๆอย่างอะมันเหมือนกับคนเป็นโควิดเลย แล้วก็คิด อ้าว แล้วเราไปติดโควิดมาจากไหนเนี่ย หรือว่าจากเพื่อจากที่ทำงานหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปไหน ก็เลยโอเค ก็ไปตรวจกัน แต่วันนั้นเราเราทั้งคู่ก็ไม่ได้ไปทำงานนะคะ เพราะว่าเราก็รอผล Cooper be quiet Cooper be quiet Cooper be quiet baby come over here Cooper come over here honey Cooper come over here ขอโทษด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้พอดีน้องคูเปอร์เห่า เห่าหน้ากล้อง ก็คือวัน เล่าไปถึงไหนแล้วถึงวันจันทร์เนาะวันจันทร์เราก็เลย make appointment ก็เลยไปตรวจกัน เพราะว่าก้อยว่าอาการมันเหมือนอาการคนติดโควิดเลย เราทั้งคู่ก็เลยไปตรวจแล้ววันจันทร์เราก็ไม่ได้ไปทำงานกัน เพราะว่าเราก็รอผล พอมาวันอังคารผลของเขาก็คือเป็นบวก คราวนี้ก็มารอของก้อยแล้วว่าของก้อยอ่ะจะเป็นบวกหรือเป็นลบ เพราะว่าก้อยก็คิดว่า ส่วนใหญ่สามีภรรยาถ้าสามีติดภรรยามักจะติดด้วย เพราะว่าเราใช้เวลาร่วมกันใช่ไหมคะ เราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลย แต่ก็ก็คิดว่าอาจจะไม่ติด เพราะว่าก้อยฉีดวัคซีนครบสองเข็ม แล้วเดือนที่ผ่านมาก้อยก็ฉีดอ๋อ no สามเข็มสี่เข็มที่สามก็คือเข็ม booster เมื่อเดือนที่ผ่านมาก้อยเพิ่งไปฉีดมาก็ก็คิดว่า แต่ฉันมีวัคซีนนะ แล้วฉันก็เพิ่งไปฉีดมาไม่นานบางครั้งอาจจะไม่ติด ก็เลยโอเครอผลสรุปก็คือไม่ติดนะคะ ก็ก็คิดว่าโอเค วัคซีนฉันดีมากเลยนะเนี่ยที่ฉันไม่ติด <laughs> พอหลังจากนั้น ตั้งแต่วันอังคารมาพอเรารู้ว่า Travis ติดโควิดก้อยก็เลยต้องย้ายตัวเองออกมานอนอยู่ที่ ห้องรับแขกก็คือตรงนี้นี่นะคะ คือที่นอนของก้อย ก็คือเราก็ เขาก็อาการแบบมีไข้ตลอดเลยหนาวหนาวร้อนร้อนตลอด ปวดหัวปวดปวดเนื้อปวดตัว เจ็บคอไอ แต่ว่าเขาไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจเลย เพราะก็ก็จะคอยถามตลอดว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณหายใจดีไหม คุณหายใจขัดหรือเปล่า เหนื่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็ไม่มีอาการเหล่านั้น ก็ถือว่าโชคดีที่เขามีแค่ มีอาการมีไข้ต่างๆนะคะ แต่เขาก็บอกว่าโอ้โห การป่วยครั้งนี้ของเขาเนี่ย เขาไม่เคยป่วยนานขนาดนี้เลย นี่มันหกวันแล้วเขาก็ยังแบบมีอาการอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็โอเค คุณก็ต้องกินยา ระหว่างที่เขาป่วยนะคะ ก้อยก็ทำให้เขาทานวิตามินซี ให้เขาทาน ซิงค์ให้เขากินยาไทลินอลทุกๆ ครั้งที่เขาทุกๆสี่ชั่วโมงอะค่ะ แล้วก็ มีแอร์บอลด้วยให้เขาดื่ม แล้วก็น้ำชา น้ำอุ่นให้เขาทานตลอดเลย แล้ว ในช่วงในช่วงแรกที่เขาไม่สบายก็คือเขาก็จะอยู่ในห้องนอนตลอดก้อย ก็จะอยู่ในห้องรับแขกตลอด เราก็นอนแยกกัน แล้วเวลามีอะไร เขาก็จะโทรหาว่าโอเค ฉันอยากได้อันนู้น ฉันอยากได้อันนี้ ก็ก็จะเป็นคนเอามาให้ แล้วก็วางไว้ที่หน้าห้อง ก็ก็ต้องระวังตัวเองมากๆเลยค่ะ เพราะว่า ก็ก็เป็นคนเดียวในบ้านที่สามารถออกไปข้างนอกได้ ออกไปซื้อกับข้าว ออกไป ซื้อของให้เขา หรือว่าแม้กระทั่งออกไปทำงาน ก็คือก้อยก็ต้อง ทำร่างกายของก้อยให้แข็งแรง ก้อยก็ทานวิตามินซีวิทานทานวิตามินซี ทาน ดื่มน้ำชาด้วย เพราะว่าก้อยก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็ก็ไม่อยากป่วยด้วย ความจริงนะคะ ปีใหม่เราครอบครัวของก้อยกับพี่สาว วางแผนกันว่าโอเคเราจะไปใช้เวลาด้วยกันนะ เราจะไป พักที่โรงแรมต่างเมืองเหมือน สำหรับปีใหม่ แต่ทุกทุกอย่างก็คือล่มหมดเลย ก็คือก้อยก็ต้องนอนอยู่บ้าน ทราวิสก็นอนอยู่บ้าน ครอบครัวพี่สาวก็อยู่บ้านเหมือนกัน ก็คือเราก็ไม่ได้ไปไหนกันเลย แต่ก็หวังว่าหลังจากที่ทราวิสดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากทราวิสหาย เราก็จะมีเวลาได้ไป spend time กับพี่สาวของก้อยนะคะ ก้อยก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละค่ะ ก็ถือว่าเป็นเหมือน ฟ้าหลังฝนเนาะ เป็นพายุที่เข้ามาในชีวิตของเรา แต่ว่าตอนนี้ก็คือพายุก็เริ่มพัดผ่านไปแล้ว ต้อนรับปีใหม่ที่เป็นที่จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ก็เชื่ออย่างนั้นเนาะ ถ้าอย่างนั้นก็ก็ไปก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดมีอะไรสนุกๆก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่เนาะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะคะ คูเปอร์เขากัดขวดอยู่ข้างๆ ก็เลยทำให้มีเสียงรบกวน ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันก่อน ก้อยกับคูเปอร์ก็ขอตัวก่อนนะคะ แล้วมีอะไรก็จะมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย